พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนในพระไตรปิฎก45 เล่มนี้ไม่มีแบบนี้ แล้วพระก็ไม่น่าจะไปยุ่งนะ ถ้าพระไปยุ่งอยู่อย่างนี้ก็ถือว่าสอนคนผิดๆเป็นบาปด้วยนะพระนะ ก็ไม่ควรทำ
นมัสการค่ะพระอาจารย์ คือหนูมีคลิปหนึ่งค่ะพี่ปุ๊ก คือเป็นผู้ชายประมาณ
อา
4-5 คนค่ะ เขาล้อมจับไม้ค่ะแล้วก็มีพระค่ะ
อา
เหมือนเขาลงของหรือว่าอะไรสักอย่างค่ะ แล้วเหมือนกับว่าไม้มันจะลอยขึ้นอยู่บนอากาศค่ะ แล้วคนที่ล้อมจับอยู่ก็จะพยายามทำให้ตั้งลงกับพื้นค่ะ
ดึงลงกดลงอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วในศาสนาพุทธเนี่ยมีไหมคะ
พระอาจารย์อยากให้คิดยังไงมองเรื่องนี้อย่างไรเจ้าคะ
ก็ มันเป็นเรื่องของ
ความเชื่อประเพณีอย่างนั้นได้ไหมครับอาจารย์หรือว่า
มัน
วิถีชาวบ้าน
ไอความเชื่อมันก็ความเชื่อแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนในพระไตรปิฎก45 เล่มนี้ไม่มีแบบนี้แล้วพระก็ไม่น่าจะไปยุ่งนะถ้าพระไปยุ่งอยู่อย่างนี้ก็ถือว่าสอนคนผิดๆแต่ไอ้คนหลงเชื่อผิดๆเป็นบาปด้วยนะพระนะก็ไม่ควรทำ
ค่ะ เจ้าค่ะ
อ่านพระไตรปิฎกมา2 รอบแล้วยังไม่เจอเรื่องอย่างนี้
พระอาจารย์คะถ้าเกิดเราเห็นพวกพิธีกรรมอย่างนี้เราควรถอยห่างดีกว่าใช่ไหมคะไม่ควรเข้าไปมีส่วนร่วม
ถอยห่างอย่างเดียวไม่ควรจะไปทำอะไรเขา
เพราะว่าในฐานะชาวพุทธเราก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าดีที่สุดถ้าอันไหนไม่ใช่วิถีทางพระพุทธศาสนาก็ไม่ต้องไปยุ่งดีกว่านะพระอาจารย์
มันไม่สามารถทำให้คนพ้นไปจากความทุกข์ในปัจจุบันทุกข์ในชีวิตประจำวันทุกข์ในสัมปรายภพได้เลยไม่มีทางเป็นไปได้เลย
เจ้าค่ะสาธุ